ครับมาชมศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับ ถ่ายทอดสดโดย JKN 18 ครับเวลา 17:30 น.ถึงเวลา 20 น.ครับ วันนี้อัดแน่นไปด้วย 5 คู่เอกครับมาเสนอทุกท่านนะครับผม วันนี้เริ่มต้นด้วยมวยคู่ที่ 1 ของรายการครับ นักชกมุมแดงครับโล่ทอง กรวยในเมืองยิมพบกับโชคชัยชาญ ส.มงคลการช่างครับ โล่ทองนี่มีชื่อจริงว่านายวีรพัฒน์กรวยในเมืองครับเป็นเด็กหนุ่มจากจังหวัดหนองบัวลำพู ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายกรวยในเมืองยิมครับที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับมีคุณวุฒิเมืองเลยเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะครับ ชกมาทั้งหมด 45 ครั้งชนะ 32 แพ้ 11 เสมอ 2 ครับ ฟอร์มหลังนี่แพ้คะแนนเรนเจอร์จักรยานมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินครับ ส่วนนักชกมุมน้ำเงินโชคชัยชาญ ส.มงคลการช่างครับนักชกวัย 15 ปีจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โชคชัยชาญนี่มีชื่อจริงว่านายโชคชัยชาญสินธุโชติครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแจ็คกี้ยิมครับที่จังหวัดสกลนครมีคุณมงคลหน่อเครื่องเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ชกมาแล้วทั้งหมด 51 ครั้งครับชนะ 41 แพ้ 10 ฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนไกรทองชอพิที่เวทีมวยรังสิตครับ
ขอบคุณข้อมูลจากพี่น้อยบ้านโป่งด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดทุกวันเสาร์ 17:30 น.ถือว่าเป็นเวลาดีๆเลยนะครับมวยมันๆแบบนี้ครับต้องที่นี่เลยครับศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือด โดยโปรโมเตอร์ซุปเปอร์จีครับจิรชัยวชิระรัตนวงศ์ เอาละครับคู่แรกนี่ก็ได้ฟังประวัติกันไป ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ ดาวรุ่งทั้งคู่จังหวะฝีมือดีด้วยกันทั้งคู่เลย
กรรมการธีรวุฒิศรีละครนะครับชี้ขาดด้านบนครับให้คะแนนด้านล่าง3ท่านมีอารันนุชกลางธงชัยทองเสวกแล้วก็พงษ์พัฒน์ว่องไวนะครับยกแรกเริ่มแล้วนะครับเสาร์ที่4มีนาคมครับศึกมวยเด็ด สังเวียนเดือดที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์อตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับย้ำช่องทางการติดตามเรานะครับ JKN 18 นะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับมวยเด็ด789แล้วก็ YouTube ของมวยเด็ด789ด้วยนะครับกางเกงสีแดงครับโล่ทอง กรวยในเมืองยิมครับเจอกับโชคชัยชาญ ส.มงคลการช่างกางเกงสีน้ำเงินครับ112นะครับฟลายเวท
ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับขอบคุณบริษัทเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัท JN Global Group จำกัดมหาชนธุรกิจ5ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 02 800 8000 บริษัทมวยเด็ด789จำกัดและบริษัทเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดครับเอาละฮะโอ้โหคู่นี้แม่รูปร่างเนี่ยถือว่าแดงได้เปรียบเล็กน้อยนะครับ
ก็สูงร้อยกว่าแค่ไม่เท่าไหร่ครับ ถือว่าปาดหัวตัวเท่าก็ประมาณนั้นนะครับผม อายุ 15 ครับวัยใสวัยทีนครับคุณกุ้ยช่ายครับ ประเภท เหนื่อยยากครับแต่หายง่ายนะฮะ นี่ครับเป็นสายเลือดรุ่นใหม่ของทีมงานเพชรยินดีครับนำมาสรรสร้างเรียกว่าเป็นอนาคตในยอดมวยเลย
ก็ทั้งคู่เนี่ยเคยชกในรายการมวยเด็ดสังเวียนเดือดของเราผ่านตามาไปที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
นะวันนี้ก็มาพิสูจน์กันครับว่าใครจะดีกว่า ยกแรกก็ดูชั้นดูเชิงครับวัดความเร็วกันไปก่อน
โล่ทองนี่รูปร่างดีมากเลยนะครับในพิกัดน้ำหนัก112ครับ ไม่น่าจะเสียเปรียบใครนะครับส่วนโชคชัยชาญผลงานหลังๆก็ถือว่าดีขึ้นมาครับร้อนแรงขึ้นมาคู่นี้แฟนมวยต้องใจเย็นสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นมวยประเภท หลักเหลี่ยมดีสายตาเยี่ยมเชิงสูงนะครับไม่ใช่ประเภทแบบแหมหัวไปก่อนเดินชนอย่างเดียวเอาเขี่ยล่างโอ้โหดักแทงแหมมีหมัดด้วยนะครับโล่ทองครับ
โล่ทองมาวันนี้นี่ไม่อยู่ห่างครับ เพราะว่าทางด้านโชคชัยชาญนี่เป็นเจ้าแห่งจังหวัดฝีมือครับ3 ฟอร์มหลังนี่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับ
โอ้โห
ชนะมาตลอด
ถือว่าสดมากเลยนะครับ ก็ต้องดูวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งบททดสอบให้กับโชคชัยชาญกันแล้วกันครับเพราะว่าทางโร่เงินนี่ก็เตรียมอยากที่จะแจ้งเกิดเหมือนกันเอาครับไปซ้ายสกิดข้างล่างไปก่อน ค่อยๆเบียดเข้าใกล้ๆครับ
เจอกับเรา3คนได้นะครับทุกวันเสาร์ครับเวลาสวยๆแบบนี้ครับ 17:30 น.นะครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับในการทำงานของซุปเปอร์จีนะครับคุณจิรชัยวชิระรัตนวงศ์ครับ ก็เป็นมวยในเครือข่ายของสายงานเพชรยินดีครับติดตามกันได้เลยนะครับ ช่วงท้ายๆปลายยกที่1ครับ มีช็อตอะไรให้นี่ครับมาดักแทงด้วยเข่าซ้ายตั้งแขนสู้ใกล้เชือกกรรมการธีรวุฒิจ้องแล้วนะครับแหมใกล้เชือกทำไมออกอาวุธต้องแยกเลยครับ
นี่ครับตีไม่ได้ก็ต้องรีบแยกครับ รีบแยกเพื่อให้ทำเกมกันต่อ โชคชัยชาญวันนี้ก็จังใจเย็นครับรอโต้รอสวนครับ
ก็ดูเชิงกันอยู่นะครับศึกษากันไปอ่ะหมดยกแรกครับเดี๋ยวตามมาต่อในยกที่2ชั้นนำทั่วประเทศครับเดี๋ยวนี้ตามยก2ต่อเลยครับ
เปิดฉากมายกที่2ครับ เป็นทางด้านโล่ทองครับขยับโยกเข้าไปหาเอาละครับ สูงกว่า5 เซนครับ ต้องเปิดเกมไปหาเดินจี้ถึงตัวตลอดครับโล่ทอง อยู่นอกอยู่ห่างไม่ได้ครับ อยู่นอกนี่ลำบากแน่นอน
ครับโชคชัยชาญเนี่ยขยับเดินเข้าหาแล้วนะครับ ดูอาวุธนี่ก็ยังอ่านใจวัดใจกันอยู่ นี่ครับเอาขวายาวๆได้อยู่ครับ วงในโอ้จับแล้วนี่ ยังไม่มีจังหวะตีครับ
จับสวยงามครับแต่ยังตีไม่ได้ครับ โล่ทองก็ต้องหาจังหวะหา ช่องเข้าทำครับ โชคชัยชาญปักหลักรออยู่กลางเวทีเตะขวามาครับเอาแล้วได้มาคนละเม็ดครับ
สาดแข้งใส่กันแล้วนะครับอ่ะบิดบิดบิดเกือบจะเสียหลักไปเหมือนกันครับคู่นี้ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับโล่ทองเกงสีแดงนี่หนองบัวนะครับหนองบัวลำพูครับก็ซ้อมอยู่ที่หนองบัวด้วยนะครับกรวยในเมืองยิม ส่วนน้ำเงินนี่ซ้อมแจ็คกี้ยิมที่สกลแต่ว่าพื้นเพเป็นเด็กจากกาฬสินธุ์ครับ ใกล้ๆมีแข้งเป็นอาวุธหลักอ้าวแข้งซ้ายมาทำท่าเหมือนจะเตะขวาแต่หัวซ้ายเลยครับ
มีสับขาหลอกครับโล่ทองเตะขวาขึ้นมาโชคชัยชาญครับ เล็งหาช่องกันต่อครับยืนอยู่กลางเวที ยกนี้เริ่มจะเห็นผลงานแล้วครับซ้ายมายังไม่เข้าเป้าครับซ้ายอีกก็ยังไม่ได้ครับทางด้านโชคชัยชาญ
เอาละครับแหมเริ่มเติมแข้งหนักๆแล้วนะครับตอนนี้ โล่ทองวงในโอ้โหดูครับพยายามที่จะอาศัยความแกร่ง บิดมาตีครับ
ยกนี้เกมเริ่มจะเปิดแล้วนะครับ โล่ทองก็ ขยับเดินเข้าหาครับรูปร่างสวยเลยครับแข้งไปแข้งมาครับ ยังหาจังหวะเตะเข้าชายโครงไม่ได้นะครับเพราะว่ายังมีความเร็วที่ใกล้เคียงกันอยู่ครับมองเห็นอยู่ นี่ครับมา เข้าไปแทงเลยนะครับด้วยเข่าซ้ายครับ
โชคชัยชาญวางแข้งหน้าครึ่งแข้งครึ่งเข่าโยนเข้าไปครับเตะขวาไม่โอ้โหลูกนี้หมายก้านเขาก็ว่าจังหวะสองเตะขวาอีกโชคชัยชาญ นี่แหละครับเริ่มจะนำจังหวะฝีมือมาใช้ได้ผลครับโชคชัยชาญโล่ทองยังไงครับ เดินเดินดีๆรอไม่ได้ครับต้องเดินตลอด
โอ้นี่แหละครับเริ่มทวีความมันขึ้นแล้วนะครับ โชคชัยชาญนี่ก็เติมความเร็วเข้ามาแล้วก็มีลูกเตะก้านคอทักทายด้วย ส่วนโล่ทองอะนี่ครับแข้งขวายาวๆต้องมาบ่อยๆนะครับกลายเป็นว่าต้นยกนี่เป็นฝ่ายเดินไล่แล้วปลายยกนี่ฝ่ายเดินไล่แล้วครับต้นๆนี่โอ้ให้ทางด้านโชคชัยชาญเนี่ยไล่มาโอ้แม่แข้งขวาครับเตะเต็มๆเอ้า มาบ่อยๆครับแข้งแบบนี้
มาหลุดหลวมไม่ได้อ้าวแม่โอ้ขยันเตะซะด้วยครับโอ้โหโล่ทองเข้าในแล้วหิวตีได้ไหมตีได้ไหม มันใกล้มุมไปหน่อยครับ หมด ยกที่3
ครับมาว่ากันเลยครับยกที่3ครับมวยคู่ที่1คู่เปิดหัวครับวันนี้ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือด นี่ครับแข้งขวามาครับทางด้านโล่ทองครับ โชคชัยชาญนี่ก็ยังมั่นใจในฝีมือครับยังไม่เปิดเกมบุกครับ หาจังหวะรอโต้รอส่วนครับ แต่บางครั้งนี่รอนานไปก็ไม่ดีครับ
โชคชัยชาญนี่ต้องใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ครับ ยืนอยู่วงนอกก็ต้องเตะให้ได้ด้วยนี่ครับขวายาวๆพยายามเปิดเกมชวนทะเลาะแล้วแต่ว่าโชคชัยชาญครับแข้งรวดเร็วเหลือเกิน มีหมัดโต้สวยๆเหมือนกันนะครับทางด้านโล่ทอง
ล็อกได้แต่ว่ายังไม่ตีกรรมการธีรวุฒิศรีละครเลยแยกเลยนะครับ กรรมการก็เริ่มจะเร่งเกมแล้วนะครับแข้งขวามาซ้ายดูในเหลี่ยมนี้ใครจับได้เปรียบจับแล้วตีได้ไหม อีกคนหนึ่งล็อกอีกคนพยายามจะขวางแต่ตียังไม่ได้ครับเลยแยกเลยครับ
จังหวะยังไม่ลงล็อกครับโล่ทองจับได้ก็จริงครับแต่ยังตีไม่ได้อ้าวแล้วเตะขวาสับไปก่อน เตะขวาก็ยังติดบังกับโล่ทอง นะครับจับนายไม้ครั้งครับอ้าวแล้วครับมาแล้วครับเข่าซ้ายครับสกรูถอยหลังแล้วเสียบซ้ายงามๆครับโล่ทอง
เอาละครับแหมตัดสินใจเดินแล้วนะครับโล่ทองตอนนี้อยู่วงนอกนี่ดูจะแพ้ความเร็วของโชคชัยชาญครับนี่ฮะเดินเข้าไปเสียบเขาโอ้โหแม่แต่ว่าลูกนี้นี่เจอหลักเหลี่ยมของโชคชัยชาญครับทำได้ดีเอ้าซ้ายนะเตะนำเข้าไป
โชคชัยชาญก็เป็นนักชกที่เก็บอาวุธเก่งนะครับ แต่ว่าแหมจะเก็บเยอะก็ไม่ได้ครับเก็บแล้วต้องโตด้วยครับรับอย่างเดียวก็ไม่ดีครับอ้าวแข้งหลุดไปคืนได้ไหมซ้ายครับ ในบิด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 แม่ เกือบล้มแต่ไม่ล้มนะครับแค่เสียหลักเล็กน้อยครับ
โล่ทองนี่โชว์พลังข้อแขนครับกระชากทีเดียวนี่ถึงท่าน โชคชัยชาญเสียหลักเอาจับในครั้งครับทางด้านโล่ทองจับในแล้วเสียบครับอ้าวแล้วครับเด้งเข่าขวา มาแล้วครับเริ่มเห็นผลงานครับวงในของโล่ทองครับอ้าวแล้วครับแหมก่อนจากได้มีเด้งไปทีหนึ่ง
โอ้นี่แหละครับแหมสถานการณ์มันบีบให้ทั้งคู่เนี่ยต้องเร่งเกมมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ชิงความได้เปรียบกันครับอ้าวแข้งซ้ายแข้งขวาแล้วก็แม่ จังหวะมันไม่ได้ครับเป็นนักมวยบางคนนี่เข่าตามไปแล้วนะครับ
พลาดเผลอนิดเดียวไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าทั้งคู่เป็นมวยที่เก่งในเรื่องของการฉาบฉวยครับใครเสียจังหวะนิดเดียวนี่อาจจะโดนตามมาได้ครับแข้งไปโอ้โหแทงเจ็บเลยครับโล่ทองบิดมาบิดมาล็อกเหลี่ยมนี้ตีได้ไหมพยายามจะกดไว้ว่าแต่ว่าเหลี่ยมจับนี่ก็ถือว่าจับได้ดีเลยนะครับโชคชัยชาญพยายามจะกดคอตัวใหญ่มาครับ
โชคชัยชาญยังไม่ยอมครับพยายามจับในครับเด้งจับมา หมุนสู้ครับแทงเข่าบ้านดอกนะครับโชคชัยชาญ เริ่มจะหันมาสู้ครับหนีไม่ออกก็จำเป็นต้องสู้ครับคุณออสเคโอครับ
มีอะไรต้องใส่แล้วนะครับยกนี้ยก3แล้วครับ มาเล่นฝีมือเป้า มีก่อนจาก
นี้ใครจะทำกันดีกว่ากันครับ โชคชัยชาญยกนี้ใจเย็นไม่ได้ครับพยายามเปิดเกมอ้าวชิงเดินเข้าหาครับสาดแข้งขวาเข้ามา เดินเกมเปิดชวนทะเลาะครับทางด้านโชคชัยชาญ
นี่นะครับแม่โชคชัยชาญนี่เริ่มที่จะเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วนะครับ แม่เพราะว่าโล่ทองนี่ยกที่แล้วโชว์ความแกร่งวงใน เนี่ยขยับเดินเร็วขึ้นโอ้โหนี่ครับแต่ว่าลูกหลักแทงของโล่ทองครับยังทำได้ชัดเจนเอามีหมัดเติมเข้ามาครับโชคชัยชาญ
อ้าวแม่พอต่อยหมัดแล้วเจียวจ้าวเลยนะครับอ้าวล็อกตี ใกล้เชือกใกล้มุมครับกรรมการธีรวุฒิศรีละครก็แยกอีกครั้งหนึ่งจะไปแลกแข้งอย่างเดียวโอกาสนี้อาจจะน้อยนิดนึงนะครับถ้าต่อยหมัดด้วยนี่ได้ลุ้นได้เสียอ้าวเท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 โอ้โหแม่ เดินเข้าไปโดนตั้งกำแพงรอไว้เลยครับ
นี่แหละครับมวยไทยต้องแบบนี้ครับ อาวุธอื่นเป็นรองก็ยังมีหมัดเด็ดมาสู้ครับทางด้านโชคชัยชาญนี่แหละครับจับในแล้วพยายามล็อกครับโดนกระชากมาโอ้โหลูกนี้ โค่นเป็นต้นไม้แหละครับท่านโล่ทองทำได้ครับ
โอ้โชคชัยชาญเนี่ยดูว่าล้มลงไปอาการไม่ดีแล้วครับ โอ้เจอลูกบู๊ลูกหนักของโล่ทองเข้าไป เนี่ยแต่ว่าก็ยังกัดฟันโอ้
โอ้ยต่อยบวกครับ
นี่ครับหมัดเดียวเลยครับโอ้โหหมัดเดียวครับของโล่ทองครับ โอ้ทิ่มขวาครับเต็มเต็มหมัดเลยครับ โอ้เข้าเป้าเต็มเต็มจริงๆครับ
โอ้ จังหวะเปิดครับโดนต่อยทีเดียวนี่เอง
โอ้โห
เรียบร้อยครับก็พลาดไปนะครับทางด้าน